หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวของเราไปแล้วนะคะ ว่าประกอบไปด้วยใครบ้าง แต่ละครอบครัวมีจำนวนสมาชิกไม่เท่ากัน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้ครอบครัวของเราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะ งั้นเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ ว่าการปฏิบัติตนต่อครอบครัวต้องทำอย่างไรบ้างค่ะ การปฏิบัติตนในครอบครัวนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เด็กๆจะต้องเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต่อมาค่ะ เด็กๆจะต้องเคารพผู้ใหญ่นะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ เด็กๆจะต้องขยันและตั้งใจเรียนด้วยค่ะ สิ่งที่ให้เด็กมีความสุขนะคะ เด็กๆจะต้องดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของเรานั้นให้แข็งแรงค่ะ รวมถึงไม่ทำสิ่งที่ผิดและเป็นอันตรายต่อตนเองและผู้อื่นด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ ตุ๊กตาภาษาอังกฤษใช้คำว่า
Doll,
เด็กๆลองออกเสียงตามค่ะ
doll,
ออกเสียงตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ
doll.
พ่อภาษาอังกฤษใช้คำว่า เด็กๆลองออกเสียงตามค่ะ
Dad,
ออกเสียงตามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Dad.
โต๊ะเรียนภาษาอังกฤษใช้คำว่า
Desk,
เด็กๆลองออกเสียงตามค่ะ
desk,
ออกเสียงตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ
desk.
สุนัขภาษาอังกฤษใช้คำว่า
Dog,
เด็กๆลองออกเสียงตามค่ะ
dog,
ออกเสียงตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ
dog.
จาน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า
Dish.
เด็กๆลองออกเสียงตามค่ะ
Dish.
ออกเสียงตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ
Dish.
เด็กๆเห็นไหมคะว่าการปฏิบัติตนต่อครอบครัวมีความสำคัญอย่างไร ทำให้ครอบครัวของเรามีความสุข เด็กๆอย่าลืมนำไปปฏิบัติกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Together we are a family. My mother, brother, sisters, my father, and me. Together we are a family. My mother, brother, sisters, my father, and me. Together we go, my family and I. We make the snowman come to life. Daddy will dress him head to toe. Mommy will find a stone for his nose. Come on, let's go. Together we are a family. My mother, brother, sisters, my father, and me. Together we are a family. My mother, brother, sisters, my father, and me. Big brother will help find the parts. Little brother will create the art. Big sister will help make the feet. Little sister will make sure it's neat. Come with me. Together we are a family. My mother, brother, sisters, my father, and me. Together we are a family. My mother, brother, sisters, my father, and me. Together we are a family. My mother, brother, sisters, my father, and me. Together we are a family. My mother, brother, sisters, my father, and me.